หลังจากฝนตกแล้วลมมาแฮงคัก ฝนตกหว่างหนึ่งหั่น ต้นไม้เซล้มเบิด ฝนตกแฮงหลายเนาะค่ะ ต้นพริกแม่จันก็ล้ม ต้นพริกก็เซล้ม ฝนลมมา ลมแฮงหลาย ต้นพริกก็เซสิล้มเบิดแล้ว ต้องหาไม้มาค้ำให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะ ต้นพริก ลมแฮงหลาย เพิ่นก็สิล้มแล้ว ลมพัดเซไปเบิด เบิ่งสาน้ำ สาปลา ขนาดน้ำอยู่ในบ่อปลาก็มาหลายแล้ว ลมมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนสิมาอีกแล้วเด้อจ้ะ ฝนสิตกอีกแล้ว ลมแฮง ฝนตกกะหลังฝนตกกะเย็นดีเนาะ อากาศฮ้อนๆ สองมื้อสามมื้อพุ้น ฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ ลมมาก็เป็นตาย้านเนาะ ยามฝนตกลมแฮงแฮง มื้อนี้ตก ตกแบบว่าทั้งลมมา มาอีกแล้วจ้ะ ลมมาอีก ฝนมาอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ คันได้ตกก็ตกนำเขาเนาะ ฝนก็ได้ พุ้น ลมต้นไม้ ฝนมาอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันเนาะ ฝนตกก็เย็นดีอยู่ค่ะ ชุ่มชื่น ต้นไม้ก็ชุ่มชื่น เย็นสบาย เขียวละใบเขียว แต่ว่าลมนี่ติ อย่าลมแฮงเนาะ คันฝนตกก็ตกธรรมดา อย่าเกิดลม ถ้าลมมาน่ะ มันเป็นตาย้านพี่น้อง มันมีต้นไม้อยู่ใกล้หน้าบ้านแม่จันนี่ บ้านยายจันมีต้นไม้สูง ยามลมมาเนาะ ก็ขอให้ตกซื่อๆ ตกเย็นๆ ให้ต้นไม้เฮาชุ่มชื่น ถืกฝนเพิ่นก็ดีใจละ ต้นไม้ก็สิเขียวละ เฮาหดน้ำซุมื้อซุมื้อก็บ่งามดอกจ้ะ ได้น้ำฝนนี่เพิ่นก็งามขึ้น สดชื่นขึ้น แต่ว่าต้นพริกต้องหาไม้มาเสียบเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอนเอียงแล้ว เพิ่นล้ม เพิ่นสิล้ม จากลมฝนพัด ลมมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาแล้วเด้ ฝนสิมาอีกแล้วเด้อ ว่าซั่น สิตกอีกรอบแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนลมแฮงแฮงพุ้นน่ะ ลมพัดต้นไม้ต้นหยังพุ้น ลมมาแล้วเด้อ เด็กๆ ลมมาแล้วนะ เข้าบ้านเด้อ อุ๋งอิ๋ง ลมมาแล้ว เห็นไหม ลมมาอีกแล้วนะ ฝนมาแล้ว ฝนจะตกอีกแล้ว ใช่ ใช่ ลมมา นู่นนะ ลม เสียงลม เสียงลมพัดต้นไม้นู่น ลมแรงแรงเด้อ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ฝนมาอีกจ้า บ้านนอกบ้านนาเฮา แต่ว่าฝนตกก็ดีจ้า เพิ่นสิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็อย่าลมเนาะ ตกธรรมดา มีแต่ฝนมานี่ดีอยู่ ก็ได้น้ำฝนเนาะ เสียงลมพายุมาว่าซั่นว่า ลมพัดใบไม้ต้นไม้ก็เย็นสบายดี ลมมาพุ้น ยอดไม้ ลมพัด ลมพัดก็เย็นสบายอยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ต่างจังหวัดเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คันหน้าฝนนี่จักหน่อยก็ลงไฮ่ลงนาเนาะ เบิดเดือนเมษาก็แม่นลงนาแล้วจ้า ดำไฮ่ดำนากัน ชาวไฮ่ชาวนาเตรียมตัว เตรียมตัวไถหว่าน ถึงฤดูดำไฮ่ดำนาเนาะค่ะ ฝนมาแล้วเริ่มฝนตก ค่ะ ฝนบ่ตกก็ฮ้อนหลายจ้ะ ฮ้อนหลาย ก็ให้เพิ่นตกตามฤดูกาลเนาะ เดือน 5 ฝนตกลงมา คนก็สิได้ไปไถนาหว่านกล้า ดำไฮ่ดำนาลง เฮ็ดข้าวปลูกข้าว คนอีสานบ้านเฮาก็ต้องทำนา ปลูกข้าวเฮ็ดนากินข้าว นี่ล่ะค่ะ วิถีชีวิตของคนอีสาน บ้านยายจันทร์พาแซ่บเนาะค่ะ เป็นคนอีสานจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้อยู่จังหวัดอุดรธานี ลมแฮงแฮงเด้อจ้ะ ลมพัดต้นไม้มาแล้วจ้ะ เสียงลมเด้อนี่เนาะ เสียงลมค่ะ นู่น ลมมาแล้ว ลมแฮง ลมเย็นเย็น ลมเย็นมากๆ เนาะค่ะ ฝนมาอีกแล้วจ้า ฝนสิตกแล้ว เอิ้นลูกเอิ้นหลานเข้าบ้านเข้าเฮือน เสียงลมมา ต้นไม้ อย่าไปอยู่ใกล้ต้นไม้เด้อ ลมๆ เนาะค่ะเนาะ อย่าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นหยัง พุ้นล่ะ เสียงลมพัดใบไม้ ซูซ่าซูซ่าเนาะ หม่องใดมีต้นไม้ใหญ่ๆ เฮาอย่าไปส้น เวลาลมมาแฮงๆ เฮาก็เข้าบ้าน ดูแลลูกหลาน ดูแลตัวเองนะคะ เป็นห่วงทุกสุขภาพทุกท่านทุกคน คันฮ้อนหลายก็บ่ดี คันฝนมาก็มีลมมาเนาะค่ะเนาะ ก็มีลมกับฝนมานำกัน คลิปนี้แม่จันก็มาถ่ายเอาบรรยากาศลมพัดมาให้เบิ่งเนาะ ลมแฮงจ้ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณในการรับชม ฝนมาแล้วจ้า เข้าบ้านก่อนเด้อจ้า พี่น้อง ลมมาแล้ว ฝนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณในการรับชมวิถีชีวิตคนอีสานนะคะ อีสานบ้านเฮา อุดรธานีจ้า แม่จัน ยายจันทร์พาแซ่บเนาะ อยู่จังหวัดอุดรพุ้นน่ะ ฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้อง เข้าบ้าน เข้าบ้านเฮา เตรียมตัวเข้าบ้านจ้า เสียงมาแล้ว เสียงฝนสู้ๆ มาแล้วจ้า